ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแมปปลูกสวน Ep 3 เกม Roblox นั่นเอง จะจบ EP ไหนกันแน่เนี่ยทุกคน อุ๊ย ตอนนี้ฉันเข้ามามันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่นะมันเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ใหญ่เวอร์เริ่มเทิมโอ้โห มันจะโตเองนะคะ เมื่อนี้มีอะไรขายบ้างคะลุงแซม อันนี้แตงโม ลุงแซมค่ะ หนูได้ข่าวว่าลุงแซมจะไปพักนู่นพักนี่แล้วคะ หนูไม่อยากให้ลุงไปนะ แล้วใครจะขายผักแทนลุงล่ะคะ หนูไปเจอคลิปหลายๆคลิปมันเลยนะคะลุง โอเค ชีวิตเดิมๆของการปลูกสวน เราก็จะไปเก็บผักกันแค่ แต่ฉันไม่อยากเก็บอันเก่าอะเพราะมันมีแสงแบบนี้ด้วย เอาไว้คนจอดจัดกันแล้วกันเราเล่น เอาไว้คนที่มาขอเรา เราจะให้อันที่มีแสงแต่เราจะไม่เก็บอัน ที่สงแสงค่ะเมื่อกี้เผลอเก็บไปค่ะ โอเคไม่เป็นไรหรอก เก็บต้นกล้วยเป็นธรรมชาติค่ะ อะไรอะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ เก็บทำตามธรรมชาตินะคะ เก็บตามธรรมชาติเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิล ไปปลูก นี่เมล็ดของเรา เอาปลูกตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้คือสวนยุ่งยากมากเลยค่ะ เราจำเป็นต้องลบไอ้หนามนี่ก่อนนะคะทุกคน คือมันมีประโยชน์มากเลยราคามันสูงมากเลยนะคะแต่ เราก็จำเป็นที่จะต้องลบจริงๆค่ะ แต่จริงๆก็ไม่อยากลบนะคะ แต่เราก็ต้องลบจริงๆนะคะ ชีวิตบ้านๆของเรานะคะ เราจะไปซื้อบัวรดน้ำกันค่ะ บัวรดน้ำอยู่ไม่ไกลนะคะ มีรั้วด้วยบ้านหลัง ปลูกสวนแห่งนี้มี รั้วด้วย จัดมา 50,000 ค่ะ จัดมา 50,000 ดอลลาร์ บัวรดน้ำนะคะ เทไปให้หมดค่ะ ไม่เหลือ เอื้อเฟื้อฝือเมื่อ คือเราจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยชอบแต่งหมดเท่าไหร่นะคะ เวลาจะปลูกจริงๆ อุ๊ย เยอะอยู่นะจ๊ะ แต่นี่ไม่ใช่ส่วนของฉันล่ะ ฉันว่าข้างบนนั้นมันจะมีอะไรนะ ฉันลองปีนของเธอหน่อยนะ เพื่อนเราคงไม่ว่าอะไรหรอก เริ่มจากมีชิงช้าก่อนเลย ตกเลย ตกไปหนึ่งช็อตครับพี่น้อง ขึ้นใหม่ครับ มาทะเลนกันครับ ไม่ได้ทะลึ่งหรือไม่ได้ทะเลนนะครับ มาเล่นสวนของเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนแท้ๆนะ อ่ะ แล้วก็จะแบบกระโดดตามแมปออบบี้ไป แล้วมัน เพื่อนจะสร้างอะไรเนี่ย มันดูเหมาะสมกับเธอ มากเลยนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห สร้างมัวตัวเหลือเกิน เอื้อ นี่ไงฉันมาถึงเส้นชัยแล้ว โอเค เราอย่าไปเสียเวลากับ มีผักมาขายแล้วเหรอ ดีเลย ลุงแซมให้ผักหนูหน่อยนะคะ อันนี้กล้วย โอ้ กล้วยจะเต็มบ้านแล้วค่ะพี่ พอเถอะค่ะพี่ ลุงแซม ลุงแซม หนูขอถามหน่อยนะ ลุงแซมไม่ต้องขายกล้วยได้แล้วมั้ง กล้วยเต็มบ้านแล้วเนี่ยลุงแซม ไม่ใช่กล้วยเต็มบ้านนะคะ กล้วยเต็มสวนหมดแล้วค่ะลุงแซม เนี่ยเห็นไหมคะลุงแซมลุงลังแมว ลุงลังแล้วค่ะลุงแซม แต่มันก็มีร่มให้อยู่นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยคือร่มมากเลยค่ะ สามารถปิกนิกแคมปิ้งนู่นนี่ได้ คือฉันชอบตรงนี้มากเลย เดี๋ยววงกลมให้ดูค่ะ เนี่ยตรงนี้มากเลยใบสีเขียวอะเป็นต้นพริกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันทำเหมือนเป็นประตูด้วยอะ ฉันชอบมัน ใช่ มีใครเล่นบ้างเนี่ยคะ 3 คนเอง เราจะไปบริจาคให้ คนดีกันนะคะ บริจาคสับปะรด บริจาคสับปะรดนะคะ กำลังคุยอะไรกันอยู่ กดเลย อะไรกันเนี่ย ฉันให้คุณนะคะ มีการเอาด้วย <laughs> โอ้ลุงแซมผักยังไม่มาขายอีกเหรอหนูต้องปลูกแตงโมนี่นะหนูไม่อยากปลูกแตงโมเลยหนูไม่ชอบ กดอันแรกสิแสดงว่าเป็นคนไทยนะคะ มารีวิวสวนดีไหมคะโอ้คลิปยาวมากเลยรีวิวสวนนิดหน่อยอันนี้เป็นสตรอเบอรี่อันนี้บลูเบอรี่อันนี้สับปะรด อันนี้มะเขือเทศ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ค่ะอันนี้แอปเปิลนะคะอันนี้ banana ด้วยค่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะคะอันนี้ก็แอปเปิล อันนี้ มะม่วงมั้งคะแต่มะม่วงไม่ใช่นะคะน่าจะเป็นมะนาวหรืออะไรสักอย่างนึงนะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวนของเรา ที่เรา ฝันใฝ่ว่าอยากทำสวนมามากเลยก็ได้มาทำจริงแล้วนะคะ คือสวยมากเลยแกอันนี้จะเป็นแบบพวกรั้วอะไรแบบนี้นะคะกันแดดกันนู่นนี่อันนี้คือเราเคลียร์พื้นที่เพื่อจัดสร้างรั้วนะคะรั้วเป็น อันนี้ค่ะต้นนี้เลยค่ะ ส่วนข้างหลังจะไม่มีรั้วนะคะ ใช่ค่ะตรงข้างหลังนู่นเลยค่ะจะไม่มีรั้วใครเข้ามาอีกเนี่ย ถ่ายคลิปทุกรอบจะมีคนเข้ามาอีกแล้วเหรอโอเคก็ จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ละครนะคะทำพรุ่งนี้นะคะ พอดีว่าไม่ค่อยว่างค่ะเปิดเทอมก็ไม่ค่อยว่างค่ะต้อง ไปวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะว่างทำละครได้โอเคบ๊ายบาย จุ๊มั่ว